สวัสดีครับป้องนวัดนะครับวันนี้ก็มีเคล็ดลับดูแลตัวเองาฝากนะครับตอนนี้นะครับก็อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเราก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับออกกำลังกายสม่ําเสมออย่าโฟมเกินไปนะครับที่สําคัญครับดูแลตัวเองนี่ด้วยวิตามินซีนะฮะเนี่ยบูมวิติซีนะครับอยากจะบอกว่าจริงๆวิตามินซีเนี่ยเป็นวิตามินพื้นฐานของร่างกายของคนเราเลยว่า่างเวลาเราสึกเจ็บคอปวดหัวเริ่มจะเป็นหวัดเป็นอะไรเงี้ยเราไม่ต้องมากินยาก็ได้เราบมีวิตามินซีเพื่อ เพิ่มภูมิต้านทานเพิ่มการร่างกายให้แข็งแรงผมว่ากินยาเยอะไปมันก็ไม่น่าจะดีมากเนะาะดูแลตัวเองดีกว่านะครับอย่างนี้นะฮะของเราบูมินซีนีะดูดซึมภายในร่างกายเนี่ยเก็บไว้ได้ตั้ง6ชั่วโมงกว่าจะดูดซึมหมดนะครับคือสามารถดูแลร่างกายเราไวได้ยาวๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเพิ่มการดูดซึมให้เรียกว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะพูดแล้วก็เจ็บคอหน่อยๆกินเลยดีกว่านะฮะจริงๆอ่ะเคี้ยวได้นะฮะทำไมรู้สึกเหมือนแบบกินวิตามินซีตอนเด็กเลยนะฮะ หรือถ้าใครไม่ถนัดเคี้ยวอะกินกับน้ำได้ครับอืมอ่านะครับอยมดูแลตัวเองนะฮะจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับในช่วงนี้โควิดก็อันตรายนะครับทำมาตัวเองดูแลตัวเองให้แข็งแรงไว้ดีกว่านี่เลยมูบิซีครับ